สมรภูมิการเทรดนะครับทางด้านของคริปโตเคอเรนซีนั้นจะดุเดือดขนาดไหนบ้างนะครับวันนี้เราไปคุยกันกับแขกรับเชิญของเราท่านเป็น
ค่ะ
CEO ของ Cryptomind Advisory และ CEO ของ Cryptomind Group คุณสัญชัยปอปลีคุณสันเจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะซันเจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ
สวัสดีปีใหม่ด้วยครับพี่ๆครับ
ปีนี้ดูเหมือนว่าตลาดคริปโตก็โอ้คึกคักทีเดียวนะคะตั้งแต่ตัว Spot Bitcoin ETF นะคะที่กลต.สหรัฐ approve เรียบร้อยแล้วบ้านเราก็มีเรื่องของ Gulf Binance มาด้วยประเมินการแข่งขันในตลาดหรือว่า Exchange ของตัว Digital Asset ในบ้านเราอย่างไรหลัง Gulf Binance คลอดมาเมื่อวานนี้ค่ะ
จริงๆก็ต้องบอกอย่างนี้นะว่าน่าจะแข่งขันกันสูงมากขึ้นนะครับ <laughs> ก็ผู้เล่นที่มีอยู่แล้วอย่างเช่นBitkub BitAsa หรือแม้แต่ Xpring หรือ Satang ที่ตอนนี้เปลี่ยน
อืม
rebrand ไปแล้วอะครับผมว่าในมุมนี้อะครับ เชื่อว่าอย่างแรกเลยผู้บริโภคของเรานะน่าจะได้ประโยชน์ก็คือว่าเรามีตัวเลือกมากขึ้นอันนี้ผมยังไม่รวมถึงด้านของ
อืม
Orbix แล้วก็ Maxbit ที่มีเข้ามาด้วยนะครับก็คือจะเป็นอีกสองยักษ์ใหญ่เหมือนกันที่เข้ามา
อืม
ก็คือเรื่องของค่าธรรมเนียมอะไรแล้วก็การเลือกแพลตฟอร์มเนี่ยของเราก็ได้น่าจะได้ประโยชน์ถ้าเราเป็นผู้บริโภคนะครับ
อืม
เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนในนี้ที่อยู่ในวงการคริปโตอะครับ คุ้นเคยกับแพลตฟอร์ม Binance อยู่แล้วก็คือว่า UX UI หรือว่าความเสถียรภาพของเขาเนี่ยแล้วก็บวกกับที่เขามาเปิดในประเทศไทยก็ตอนนี้ก็จะน่าจะมีตัว pair ก็คือเรียกว่า ไทยบาท pair กับ ตัวสกุลเงินหลักๆแล้วอันนี้ผมดูไว้อยู่ประมาณ10กว่าที่เขาน่าจะเปิดออกมานะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็อย่างที่สองเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของการผู้เล่นที่ตอนนี้อยากจะเอาเงินเข้า Binance แล้วแต่ก่อนนี้เขาก็จะมีการทำเรื่องของ P2P กันนั่นเองตอนนี้ก็น่าจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เป็น Fiat Gateway หรือว่าเอาเงินเปลี่ยนเงินบาทเป็น เงินคริปโตเนี่ยครับโดยถูกต้องตามกฎหมายได้อย่างทุกอย่างแล้วอาจจะ
อืม
ลดทอนการใช้ P2P ไปด้วยนั่นเองครับในตอนนี้ Binance ไอของ Global ก็จะมีด้านของ P2P Service ที่ ให้บริการอยู่นะครับและในทั่วโลกนั่นเองครับ
ค่ะ
ครับสันเจครับเขามาแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ Gulf Binance คงจะต้องมีจุดเด่นของ Gulf Binance ที่แตกต่างไปจาก Exchange เจ้าที่มีอยู่แล้วเนี่ยคืออะไรบ้างครับ
คืออย่างแรกเลยต้องบอกเลยว่าแพลตฟอร์มอย่าง Binance นะครับUX UI เนี่ยครับดูค่อนข้างใช้งานง่ายอยู่แล้วและหลายๆคนคุ้นเคยกับการใช้ UX UI ของเขาแล้วอย่างที่สองเลยต้องบอกว่าเรื่องสภาพคล่องอะครับเพราะว่าอันนี้ของ Gulf Binance เองก็มีการเชื่อมต่อตัว Exchange ตัว Global เหมือนกันเราจะเห็นน่าจะเห็นเรื่องของสภาพคล่องที่มากขึ้นด้วยครับ
อืม
ในมุมนี้ผมว่าน่าจะเป็น2จุดเด่นใหญ่ๆและรวมถึง branding อยู่ด้วยนะครับก็คือว่า หลายคนน่าจะรู้เรื่อง branding ของ Binance ค่อนข้างดีอยู่แล้วครับผมว่ามันก็เป็นจุดเชื่อมที่ดีแล้วการที่เราจะโอนเงินจากBinance ไปมาเนี่ยครับGulf Binance ก็อาจจะตอบโจทย์ได้ในจุดนี้
อืม ค่ะเราคิดว่าจะมาโค่นเบอร์หนึ่งอย่าง Bitkub ในวันนี้ได้เลยไหมคะ
ผมว่าอาจจะต้องใช้เวลานะครับในมุมนี้ครับเพราะว่าตอนนี้ใครที่เทรดอยู่ที่ไหนครับว่าการเรื่องของ
อืม
user acquisition โดยเฉพาะผู้ไทยบาทเนี่ยอาจจะยังค่อยๆเปลี่ยนไปอยู่แต่ว่าก็ต้องดูว่าในระยะยาวเนี่ยตัว
อืม
Gulf Binance เนี่ย จะมีเหรียญอะไรอื่นๆหรือเปล่าที่ไม่ได้อยู่แค่ในBinance Platform แล้วมาอยู่ใน Gulf Binance อาจจะเป็นเหรียญที่เป็น
อืม
localization มากกว่าสิ่งที่สังเกตได้ก็คือว่า หลายๆเหรียญใน Bitkub ก็จะเป็นเหรียญอย่างล่าสุดปีนี้ก็จะมีเหรียญของ RealX เข้ามาก็คือเป็นเหรียญที่เป็นเรื่องของ investment token ก็ตาม หรือว่าเหรียญที่เป็นอยู่ในวงจรหรือว่า ecosystem ของความเป็นไทยนะครับอันนี้ก็ต้องดูหน่อยว่า ตัว Gulf Binance เองจะเจาะตรงนี้ยังไงได้บ้างครับ
อืม
ครับคุณซันเจผมถามนิดนึงครับทางด้านของ SEC สหรัฐอเมริกาผู้กำกับดูแลเขามีการอนุมัตินะครับเรื่องของ
อืม
Spot Bitcoin ETF ไปแล้วแต่ว่ากลต.บ้านเรายังมีท่าทีที่ชัดเจนว่าจะยังไม่มีนโยบายอนุญาต Spot Bitcoin ETF ในบ้านเราคิดว่าสาเหตุมันมาจากอะไรครับ
สาเหตุผมว่าก็ตอนนี้นะครับในเรื่องด้วยผมว่ามันมีหลายหลายสาเหตุนะครับอย่างแรกเลยเรามีพรกสินทรัพย์ดิจิทัลอยู่แล้วก็คือว่า
อืม
ใครที่จะลงทุนเรื่องของคริปโตเนี่ยก็ต้อง มีใบอนุญาตเรื่องของพวกนี้ไปก่อนครับก็คือ ผมว่ามันมีความคลุมเครือนิดนึงในตรงที่ว่าตอนนี้ถ้า Bitcoin ETF โดน approve แล้วอยู่ list ตลาดแล้ว เราก็จะเห็นหลายๆโบรกใช่ไหมครับออกมาประกาศกันว่าตอนแรกซื้อขายได้แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องมีสินทรัพย์มากกว่า50ล้านนะถ้าผมไม่ผิดนะครับหรือว่าเรียกว่าตัวเองว่า High Net Worth ซึ่งตอนนี้กฎหมายของ เรื่องในประเทศนะผมว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่หลายเรื่องก็คือเรื่องของการที่โบรกเกอร์ ที่เขามีการคุยกันอยู่ทำ hearing เรื่องของโบรกเกอร์สามารถมาทำอะไรเกี่ยวด้านสินทรัพย์ดิจิทัลได้บ้างอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีเรื่องของที่ว่าการออกพวก investment token ต่างๆอยู่แล้วก็จะน่าจะเชียร์เรื่องของการลงทุนด้วยเพราะหลายๆคนก็เป็นการพูดเรื่องของ tokenization แล้ว ก็ในตัวของ Bitcoin Spot Bitcoin ETF อะครับในด้านของท่าทีของกลตไทยเนี่ยผมยังมองว่าก็เขายังต้องอ้างอิงกับกฎหมายเดิมที่มีอยู่อะครับในมุมนี้นะ
อืม
แล้วก็ การเพราะว่า DA หรือว่า Digital Asset ของเราก็คือเหมือนโดนแยกประเภทกำกับไปครับตอนนี้มันก็ต้อง
อืม
ถ้าแพลตฟอร์มไหนจะมีความยุ่งเกี่ยวกับ DA อะครับก็ต้องมีเรื่องของใบอนุญาตที่อยู่ใน Ecosystem ของ DA อยู่แต่ว่าถ้าในอนาคต
ค่ะ
จะได้ยกเว้นหรือเปล่าเนี่ยครับก็ต้องรอติดตามดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมว่าในมุมนี้
อืม และแนวทางที่สำนักงานกลต.เขามีแนวโน้มนะคะว่าจะยกระดับการดูแลตัวสินทรัพย์ดิจิทัลจากเดิมภายใต้พรกสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยนะคะมาให้เทียบเท่ากับพรบหลักทรัพย์อันนี้น่าจะส่งผลต่อผู้ประกอบการยังไงไหมรวมถึงผู้ที่ทำการซื้อขายหรือว่านักลงทุนด้วย
ก็ข้อแรกเลยครับก็จะทำให้ตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลอะครับมีความเสถียรและชัดเจนและน่าเชื่อถือมากขึ้น
อืม
ทางด้านในทางธุรกิจนะผมมองว่าการลงทุนและการใช้การระดมทุนต่างๆนะครับ น่าจะเป็น จุดเปลี่ยนก็ได้ของการเข้ามาของ tokenization อย่างแท้จริงนะครับแต่ว่าผมก็ยังเชื่อว่ายังมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับหลายๆเรื่องก็คืออย่างที่เราเห็นอยู่กับด้าน investment token ตอนนี้ก็คือเรื่องของGreenfield property ก็ยังทำไม่ได้อาจจะต้องมีสินทรัพย์ค้ำอยู่แล้ว แล้วก็มีรายได้ชัดเจนถึงจะออกเรื่องของ
อืม
investment token ได้ แต่เรื่องของ utility token ก็มีเรื่องของพร้อมใช้ออกมา ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นก้าวแรกๆแหละครับ แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือให้ตลาดมากขึ้นในโดยเฉพาะในประเทศไทยนะในมุมนี้
อืม
ก็คิดว่าเงินจากสถาบันไทยก็อาจจะมี เข้ามามี exposure ในด้าน digital asset มากขึ้นด้วยครับในมุมนี้ครับ
ค่ะ
ครับสันเจครับเราคุยถึงเรื่องนี้แล้วไม่คุยถึงเรื่องของราคาบิตคอยน์ไม่ได้สัปดาห์ที่แล้วนะครับกลต.สหรัฐเองมีการอนุมัติ Spot Bitcoin ETF ราคาปรับตัวไปเหนือ 48,000 เรียบร้อยแล้วแต่ถอยกลับมาอยู่ที่ประมาณต่ำกว่า 43,000 ด้วยซ้ำมองทิศทางของ Bitcoin ในปีนี้เอาไว้อย่างไรบ้างครับ
ครับถ้าในภาพรวมนะครับก็คือว่าในระยะสั้นนะครับผมก็มองไว้อยู่แล้วนะครับว่า ตอนที่ ETF approve เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ sell the news ก็คือว่าเป็นหรือว่า local top signal ก็คือว่าประมาณ 48,000 เนี่ยต้องมีการย่อตัวอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้คนที่เขาซื้อกันไปตั้งแต่ประมาณ2-3 เดือนที่แล้วเนี่ยเขา คาดการณ์กันว่า ETF มันจะได้ approve อยู่แล้ว ก็คือว่าคนก็รอ
อืม
ข่าวนี้ประกาศแล้วขายทำกำไรเอานั่นเองก็ถือว่าในระยะสั้นนะครับก็อาจจะมีการ
ค่ะ
correction ก็คือประมาณ 20% ก็ 20-30% ก็เป็นไปได้อยู่ในมุมนี้ครับ แต่ว่าใน ภาพระยะยาวและอ้างอิงจากสถิติใช่ไหมครับในทุกๆปีเนี่ยตอนที่เกิดใน story ต่อไปของ Bitcoin ก็คือเรื่องของ halving ที่กำลังจะเกิดขึ้น
Halving อืม
ใน 3 เดือนข้างหน้า 3-4 เดือนข้างหน้าครับแล้วก็ในมุมนั้นจากสถิติทุกๆปีใช่ไหมครับเราก็จะเห็นได้ว่าทุกๆปีของ halving เนอะ Bitcoin จะมีการทำ all time high เกือบเกือบปีหนึ่งหลังจาก halving นะครับอันนี้ก็จะเป็นไม่รู้ว่าเป็นสถิติหรือเปล่าเพราะสถิติของมันมันยังสั้นมากนะครับ ก็คือเอาเป็น2 cycle ที่แล้วแล้วกัน รอบนี้ก็ยังผมก็ยังมองว่า ในปีนี้ครับมันอาจจะ ขึ้นมาได้ถึงจุดสูงสุดอาจจะเปลี่ยน เขาเรียกว่าทะลุ all time high เก่าได้ในระยะยาวแล้วกันก็คือประมาณ Q4 ที่ดูไว้นะครับในตอนนี้ แต่ว่าราคากรอบราคาที่เรามองกันอยู่ก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
80,000 ดอลลาร์ถึง 100,000 ดอลลาร์ในปีนี้ แต่ว่าผมว่าในเรื่องของเงินที่ไหลเข้ามาใน การเข้าอนุมัติของ ETF จากที่ 2-3 วันที่ผ่านมาตอนนี้เราก็ตัวเลขผมว่า 2 วันแรกก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ net inflow อยู่ที่ประมาณ 800 ล้านดอลลาร์ แล้วก็มีการคาดการณ์อีกว่าในมุมส่วนตัวของผมนะครับ ดูใน net inflow อะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 10 billion ดอลลาร์ที่น่าจะเป็น AUM ที่เข้ามาในภาพใหญ่ทั้งหมดในคนที่เข้ามาซื้อถือครองตัว ETF Bitcoin นะครับ ส่วน story ที่น่าจะพูดถึงกันไปต่อก็คือเรื่องของ
อืม
เงินน่าจะไหลเข้าจากออกจาก Bitcoin แล้วเข้าไป Ethereum เยอะกว่าในปีนี้ครับ
อืมอืม
แล้วก็น่าจะมีความที่
อืม
upside มากมากกว่าการถือ Bitcoin เองด้วยซ้ำเองในปีนี้นะครับ
อืม
อืม
ถ้าเราไปดูเรื่องของEthereum ครับมันก็จะมีการอัปเดตอยู่นั่นเองก็คือ 4844 นั่นเอง EIP 4844ครับที่เขามีความพูดถึงกันมาก แล้วก็ story ต่อไปที่เราพูดถึงกันอยู่ก็คือเรื่องของ พอตอนนี้ Bitcoin ETF ได้ approve แล้วก็จะเป็นเรื่องของ Ethereum ETF อะที่กำลังพูดถึงกันอยู่นั่นเองครับ
โอเค
อืมค่ะกลยุทธ์การลงทุนที่อยากให้ไว้สำหรับใครที่ยังเป็นสาวกคริปโตนะคะแล้วก็หรือใครที่เริ่มมองว่าจะ
อืม
halving อีกรอบและอาจจะเป็นโอกาสของเขาในรอบนี้
ครับตอนนี้ผมก็ยังมองอยู่นะครับ ก็อาจจะถือส่วน Bitcoin นะครับ ไว้เป็นประมาณ 30-40% ของ portfolio อีกอันหนึ่งก็น่าจะอยู่ที่Ethereum และเหรียญใหญ่ๆนะครับแล้วเหรียญใหญ่ที่ผมพูดถึงก็อาจจะเป็นเรื่องของเหรียญที่เกี่ยวข้องกับ Layer 2ซึ่งไปสร้างข้างบน Ethereum อีกทีหนึ่งนะครับ ก็อาจจะดูเรื่อง
อืม
Layer 2 เป็นหลักๆ แล้วบวกกับ Ethereum ในปีนี้นะครับ ผมว่า
อืม
สำหรับคนที่ไม่อยากจะเสี่ยงเยอะแล้วเป็นเหรียญใหญ่หน่อยแล้วเป็น large cap นะครับในมุมนี้ครับ
อืม
อืมอืม
ค่ะ
ชัดเจนเนาะนะวันนี้ขอบคุณสันเจมากนะครับมาคุยกับเราตอนเช้าแบบนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณมาก
สวัสดี
ค่ะ
ครับพี่วิทย์พี่เบิร์ดครับครับ
ครับ
คุณสันเจนะคะสัญชัยปอปาลีนะคะ CEO ของ Crypto My Advisory แล้วก็ CEO ของ Crypto My Group นะคะสิ่งสำคัญก็คือดูเหมือนว่าตอนนี้เราน่าจะเห็นการที่ Binance นะคะเข้ามาร่วมกับ Gulf เนี่ยทำให้คนไทยเนี่ยที่คุ้นเคยกับ Binance อยู่แล้วก็น่าจะเข้ามาเทรดกันมากขึ้นเพราะว่า UX UI เขาคุ้นเคยกันนะคะแต่ว่าคงใช้เวลาแหละกว่าจะไปกิน Market Share ของเจ้าใหญ่ๆเดิมแล้วก็อาจจะต้องดูว่ามีเหรียญท้องถิ่นเข้ามาด้วยหรือเปล่าส่วนถ้าดูภาพของตลาด Bitcoin เนี่ยปีนี้ก็อาจจะเห็น 80,000 ถึง 100,000 เหรียญอาจจะไม่ได้ขึ้นมากเพราะว่าอาจจะมี flow ไหลไป Ethereum ด้วยค่ะพี่วิทย์
นะอันนี้ก็น่าสนใจแต่หลายคนสัปดาห์ที่แล้วบอกอุ้ยขายทำกำไรไม่ทันนะครับ 48,000 ปั๊บวูบลงมาเหลือ 42,000 นะครับก็อย่างที่คุณสัญชัยบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่ามีการ
อืม
sell ออกไปในช่วงที่ต้อนรับข่าวดีทีนี้ก็ต้องดูยาวๆว่า halving ชอบที่เขาใช้คำพูดมาสักครู่
อืม
cycle มันสั้นเกินไป <laughs> ที่ผ่านมา2 cycle
อืม
บางทีภาพในอดีตอาจจะไม่ได้บอกอนาคตเป็นอย่างไรแต่เราเอาข้อมูลมาเพื่อประกอบการตัดสินใจแต่ละคนที่จะลงทุนในตัวของคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ